พาลูกค้ามาดูว่าหลังคา APVC ของเราอะค่ะ มีความแข็งแรงแล้วก็สามารถติดตั้งบ้านได้นะคะ
ครับตามกันมาเลยครับ
ที่นี่นะคะหลังคาบ้านกับรวมเป็นที่ทำโรงจอดรถนะคะ พื้นที่ก็ประมาณอยู่ที่ 200 ตารางเมตรนะคะ ที่นี่นะคะเราจะใช้เป็นตัวหลังคาสีขาวนะคะรูดลอนสูงนะคะ ระยะแปก็อยู่ที่80ถึง100เซนติเมตรนะคะ จะมีตัวฝาครอบน็อตนะคะ ที่กันพวกตัวสกรูเป็นสนิมนะคะ แล้วก็กันน้ำรั่วได้ดีนะคะ เพราะว่าด้านล่างเขาจะมีลูกยางด้วยนะคะ จะมีสารเคลือบตัวกันตะไคร่น้ำแล้วก็สารเคลือบกัน UV นะคะ แถมตัวหลังคาเนี่ยเราจะมีตัวฉนวนอยู่ตรงกลางแล้ว โดยที่ลูกค้าค่ะไม่ต้องติดฟอยล์หรือว่าติดโฟมเพิ่มนะคะ ตรงนี้มันก็ทำเหมือนในส่วนของที่ตากผ้านะคะ ลูกค้าเขาก็จะใช้เป็นสลับกับตัวใส่ขุ่นนะคะโรงจอดรถนะคะ คือเราจะทำเป็นในส่วนของหลังคาแล้วก็ผนังด้วยนะคะ
ครับตัวผนังนี่นะครับหรือว่า siding นี้นะเราก็จะใช้เป็นแผ่นใสนะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะมีความ โปร่งแสงนะครับไม่ได้ทึบแสงนะคะไม่ร้อนเหมือนหลังคาสังกะสีทั่วไปนะครับเพราะว่าหลังคานั้นจะมีฉนวนอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับตัวนี้ตรงระหว่าง แฟลชชิ่งนะครับหรือว่าตรงครอบจั่วนะครับตัวนี้เราก็จะมีแผ่นกันซึมนะครับก็จะเป็นยางแผ่นกันซึมตัวนี้ของเราก็ จะช่วยในการที่ป้องกันน้ำรั่วนะครับ
วันนี้ทางทีมงานตาเบเซอร์ของเรานะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ EP หน้าเราไปที่ไหนก็ขอให้ลูกค้านะคะ ช่วยติดตามแล้วก็กดถูกใจกดแชร์ให้ทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ